สวัสดีค่ะ Bunny Ploysai ค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่ร้านบุ๊กเบียร์ค่ะ บรรยากาศดีมาก นี่ใครเอ่ยข้างๆ
ซูซี่ค่ะ
ชุดสีชมพูแป่นเข้ากับหน้ามาก
เข้ากับหน้ามากเข้ากับสีผิวมากเลย
เออใช่ เป็นบาร์บี้สีดำ
ตบปาก
<laughs> นี่อีกคนนึงเป็น
อันนี้สีม่วง อันนี้ อันนี้สีม่วงแต่นี้อาจจะมืดไปหน่อยเลยมองไม่ค่อยเห็นนะ
เออสีม่วง เออสีม่วงพาสเทลนะคะ นี่ค่ะอีกคนนึงกำลัง
นี่อันนี้อันนี้ อันนี้วันนี้มาแปลกเพื่อนสีดำ
กำลัง
Hi yo what's up man
เออ
ฮะ โอเค bye bye
เออโอ้ฝรั่งมาเลยฮะมาจากอะไรนะ
กาฬสินธุ์ฝรั่ง import มาจากกาฬสินธุ์
มาจาก แอล เอ
L A L A
แอล เอร้อยเอ็ดไม่ใช่
ร้อยเอ็ด
ตอนนี้นะคะกำลังนั่งทานข้าวกันอยู่นี่ที่ไปถือนะคะ ปีกไก่ที่อร่อยมากกรอบ
กินโชว์กินโชว์
แม่
ขอบคุณครับ
เข้าทันเกิดกันเนี่ย
อ๋อ
อืมกรอบจริงๆได้ยินเสียงปะแต่จะหมูสับ
เป็นหนึ่ง ใช่น้ำหมูสับ
อร่อยมาก มือถือไก่ ส้อมก็จะจิ้มหมูมากินอย่างนี้เลยอืม อร่อยจริง ก็ถ้าผ่านไปแถวนี้นะคะทาวินทาวน์นะคะ ที่เดอะซีนนะคะ ชั้นสองค่ะ ก็อย่าลืมมาทานกันนะคะ เดี๋ยวเรา
ร้านชื่อร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านบุ๊กเบียร์
เออ
แล้วเราสามคนนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ